สวัสดีครับ ก็มาพบกับความรู้วันละนิดกับนายแพทย์สมโภชนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณผู้หญิงพบบ่อยนะครับนั่นคือเรื่องของซิสที่บริเวณรังไข่นะครับคุณผู้หญิงหลายๆคนก็พอได้ยินคำว่าซิสก็ตกใจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะลองมาอธิบายให้ฟัง สั้นๆว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าซิสที่เราเป็นนั้นเนี่ยมันเป็นปกติหรือว่าผิดปกติ ซิสรังไข่นะครับเป็นได้ทั้งซิสที่เกิดได้ตามธรรมชาติกับซิสที่มีความผิดปกติ ซิสที่เป็นธรรมชาตินะครับนั่นก็คือไข่ของเรานั่นเองที่โตขึ้นนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราไปอุลตราซาวด์ในช่วงก่อน 5 วันนะครับก็คือในช่วง 5 วันแรกของการมีรอบประจำเดือนนะครับนั่นแปลว่าถ้าประจำเดือนมานับ 1 ไม่เกิน 5 วันแรกเราไปอุลตราซาวด์เจอซิสเนี่ยก็ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าซิสนั้นอาจจะมีปัญหาแต่ถ้าเกิดหลังจาก 5 วันไปแล้วครับเราเจอซิสเนี่ยหรือคุณหมอบอกว่าเป็นซิสนะครับอันนี้อาจจะเย็นๆก่อนได้เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นนะมันอาจจะเป็นรังไข่ของเราที่มีไข่โตในรอบนั้นที่อาจจะเร็วกว่าปกติได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะว่าซิสก็อย่าเพิ่งใจร้อนเพราะว่าซิสอาจจะเป็นซิสปกติก็ได้แล้วถามว่าอ้าวเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าซิสของเรานั้นผิดปกติหรือเปล่า อย่างที่1ครับก็คือซิสของเรา ไม่ยุบหายไปหลังจากที่เราติดตามครับเช่นเดือนที่แล้วก็มีเดือนนี้ก็มีมาติดตามอีกเดือนหนึ่งก็มีขนาดเท่าๆเดิมตลอดเวลาอันนี้ก็น่าจะเป็นซิสจริงเพียงแต่ว่าซิสนั้นอาจจะเกิดจากไข่ไม่ตกก็ได้หรือว่าจะเป็นซิสอื่นก็ได้นะครับอันต่อมานะครับซิสของเรานั้นสีเป็นอะไรจากการอุลตราซาวด์ถ้าสีนั้นเนี่ยออกเป็นสีดำๆสีดำๆส่วนใหญ่ความหมายอุลตราซาวด์ก็คือน้ำใสๆเลยครับ พวกนี้เนี่ยถ้าขนาดน้อยกว่า10เซนโอกาสเป็นมะเร็งต่ำมากนะครับแต่ก็ต้องควรติดตามใกล้ชิดครับ อันต่อมาครับว่าในซีสของเรานั้นเนี่ยมีเรื่องของผนังกั้น หรือว่าดูแล้วเหมือนมีซีสซ้อนซีสอยู่ข้างในหรือเปล่าอันนี้คงต้องคุยกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งเพื่อวินิจฉัยให้ชัดว่ามันใช่หรือไม่ถ้าใช่อันนี้ก็อาจจะผิดปกติได้ครับอันต่อมาครับก็คือซีสที่ ชาวบ้านเราจะเรียกว่าอาจจะเรียกว่าโดนคุณไสยหรือว่าโดนเล่นของนะครับในนั้นเนี่ยจะมีซิสที่จะเป็นเรื่องของไขมันมีเรื่องของฟัน หรือว่ามีผมข้างในได้อันนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า teratoma นะครับ teratoma นะครับซึ่งเป็นซิสที่เจอได้อีกชื่อหนึ่งเนี่ยเรียกว่า dermoid cyst นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเกิดมาตั้งแต่กำเนิดเลยเพียงแต่เราไม่เคยตรวจเจอซิสนี้มักจะไม่หายไปครับแต่ถ้าหากว่าใครมีอาการก็แนะนำว่าอาจจะต้องทำการรักษาโดยการผ่าตัดเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการปวดได้ครับ อันต่อมาครับถ้าซีสต์ข้างในออกสีขุ่นๆขุ่นๆเหมือนเรากวนน้ำแล้วมันขุ่นขึ้นมาครับอันนั้นเนี่ยต้องให้ระวังเราอาจจะเป็นซีสต์ที่พบได้บ่อยๆในคุณผู้หญิงที่เรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์ครับ ซึ่งช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยจะพบได้บ่อยเลยในคุณผู้หญิงที่มีลูกยากแล้วก็มาหาหมอครับว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่มีลูกสักทีแล้วเราก็เจอซีสต์นี้ครับซึ่งซีสต์นี้จะมีกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นเยอะแยะเลย ซึ่งเราจะมาคุยกันในภายหลังต่อไปนะครับก็เป็นว่าวันนี้ผมสรุปเรื่องซีสต์ง่ายๆว่าถ้าซีสต์เจอต่อเนื่องในทุกๆเดือนอันนั้นซีสต์อาจจะไม่ปกติครับคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจแนะนำว่าอาจจะต้องตรวจเพื่อดูว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ถ้าซีสต์นั้นเป็นหายหายไม่เป็นไรครับอันนั้นอาจจะเป็นแค่ซีสต์ปกติทั่วๆไปค่อนข้างไว้วางใจได้แต่ยังไงก็ดีครับอย่าลืม เราต้องตรวจสุขภาพตัวเองเป็นระยะระยะนะครับก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์ที่เจอกันได้บ่อยๆในคุณผู้หญิงที่มาปรึกษาเรื่องภาวะมีบุตรยากครับสวัสดีครับ